กล่องสุ่มเป็นอะไรเอ้ยเกด้วยเต็มจอเลยยังเค360 บาทอีกแล้วโอ้โหดอกนี้ มาเลยโอ้โหโคมไฟไอ้บ้าเอ้ย
Yeah คำเตือน motherfucker 18 ปีขึ้นไปเปร่า รายการนี้เต็มไปด้วยเนื้อหาหลากหลายมากมายที่มันหยาบคายนั่นก็หยาบคายนี่ก็หยาบคายแล้วมาเตือนคุณก่อนที่จะดูอย่างน้อยถ้ามันดูถ้าไม่เห็นมันเป็นแบบเนี้ยมันพูดแบบเนี้ยก็จะได้เข้าใจเนื้อหาข้างในส่วนใหญ่มันก็เป็นแบบเนี้ยไม่ได้ทำมาเพื่อเหมาะสมกับคนตัวเล็กๆไอ้ที่มันเด็กๆไอ้ที่มันยังเล็กไอ้ที่มันยังไม่เข้าใจเลยว่าอะไรอะไรมันเป็นยังไงตัดสินด้วยตัวเองยังไม่ได้ทางรายการจึงขอว่าให้ผู้ปกครองมาช่วยเช็ค
อ่ะกองกราบสวัสดีคุณทุกท่านเลยนะครับนะวันนี้กันแล้วเข้ามาอยู่ในหน้าเกมของผีญี่ปุ่นกันแล้วนะครับนะ Spirited Wonder เอ้ยใช่ป่าวะช่างแม่งเหอะนะมาเดี๋ยวเรามาล้อเล่นกับผีญี่ปุ่นหน่อยดีกว่านะครับนะทุน300กับเบ็ด10 บาทนะครับนะเดี๋ยวเราไป ดูเลยว่ามันจะแตกหรือเปล่า แล้วก็เสือกเปิดโทโบตั้งแต่ต้นเกมและจังหวะนี้ เฮ้ยกับปะสวยมาดิ ผีญี่ปุ่นนะครับนะเขาต้องอาศัยคอมโบนะฮะคล้ายๆเกมพวกมาจองเวพวกอะไรพวกนี้เลยนะครับ มา เอาเลยเอาดีมาดิครับก็มาดิครับน้องๆอาชะชะชาย มาเป็น10 บาทด้วยครับฟรีเกมอ่ะจิโกมาดิครับ และจังหวะนี้มา เงียบกริบเลยเคเปิดแรกเอากูแล้วเปิด2ไปกันแล้วครับผมแล้วเปิดที่3กูยังไงไอ้ดีเอ้ย9มาดิ9 9หน้า9หลังแล้วไม่รู้ละวายมาเย้เทดอกนี้โอ้โห240ครับผมท่านผู้ชมแล้วฟรีได้ฟรีหรือเปล่าครับผมดอกนี้แล้วฟรีได้ฟรีหรือเปล่าฟรีได้ฟรีหรือเปล่าเคด้วยมาแล้วเพื่อนสวยเคด้วยไปก่อนนะครับผมนะ300แล้วครับผมนะกำไรกูมาแล้วเพื่อน เฮ้ย สงสัยมันจะตกใจเสียงแม่งไม่เข้าเลยว่ะจิโก้300 บาททวนมามึงให้ทุนกูมาเหรอ ไป กันต่อเลยครับผม ผีญี่ปุ่นก็เอาจริงๆอ่ะเพื่อนมา โชะไปสวยมาดิยัดเค แล้วดอกนี้ surprise motherfucker เฮ้ยคิวมาดิคูณ6จังหวะนี้360 บาทเพื่อนเอ๋ย และจังหวะนี้มาหรือเปล่าเฮ้ย มา13 บาทกูก็เอา388 บาทนะเพื่อนเอ๋ยครับผม รางวัลเมกามาแล้วครับผมนะจังหวะนี้มาแล้วฮะ และดอกนี้เผาไปก่อน เผาไปก่อนเย็ดเค เย็ดเค เฮ้ย บล็อกแอปกูอด มา เลข2เปิดสุดท้าย จะได้ถึงพันหรือเปล่าเพื่อนเอ๋ย เฮ้ยกูละท่อ มาดิ เคด้วยไป กล่องสุ่มเป็นอะไรเอ้ยเคด้วยเต็มจอเลยยังเค360 บาทอีกแล้วโอ้โหดอกนี้ มาเลยโอ้โหโคมไฟไอ้บ้าเอ้ย 369 บาทครับผมแม่กำไรโหดจริงๆอ่ะวันนี้มาฮะ นะ กำไร 1,000 แม่ เอาต่อไหมเอาต่อไหม เดี๋ยวผมต่อให้อีกสัก4เปิดแล้วกันนะฮะ มา เรียบร้อยครับผมเกมไม่แจกครับผมนะฮะอย่างนี้คือเกมไม่แจกแล้วนะฮะอ่ะโอเคส่วนเพื่อนๆท่านใดนะครับผมนะที่สนใจนะครับผมนะก็อย่าลืมนะฮะคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปด้านล่างมาได้เลยนะจ๊ะผมนะครับผมนะเพื่อนๆก็ยังไงก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเลยแล้วกันนะครับผมนะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมนะสวัสดีครับ